เฮ้ยเฮียชักกี้
<laughs> ไปกันเถอะอุ้ยไอ้เหี้ยโอ้ไม่รอดแล้ว
โอ้โหไม่รอดเลยเฮีย
แท้ตลอดไป
มึงเห็นออร่าปะ
แต่มันต้องตัดสนว่าป้าคนไหน
ใช่ปะ
มันเห็นออร่าเว้ย
มันไม่รู้นะต่อให้มันมาก็ไม่รู้ว่าใคร
<laughs>
<laughs> ชอบฝั่งนี้นะ
อันที่แล้วมันมาทางนี้ โอ้ยเหี้ย ไอ้สัส เออ
เอาแล้วมันลบอะไรตรงนั้นนะ
เอามันมัน
ใจ ตัวเองท่านผู้เจริญ
ตบ
สัตว์เงียบ
เออ
เอาเงียบเลยนะ
<laughs>
เอาเงียบเลยนะไอ้เหี้ย
ก็ได้ยินเสียงมัน
หลังรถนะมันเปิดทางงี้ให้มันกูโดนนี่นะ ไอ้เหี้ยไม่มีการรักใครกันเลยไอ้เหี้ยทำไมหัวใจมันเด้งเด้ง
<laughs>
แปลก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  อย่าล็อกแรกสิมึงอย่าล็อกแรก ตามมาแล้ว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 มันไปทางไหนวะ
โอ้โห
หมูแสกกลางกูเลย วางมาเลยแล้วกันไอ้เหี้ย เฮ้ยโดนด้วยเหรอมันตีไกลจังอะวางบ้านฟ้าวางบ้านฟ้า
เฮ้ยเพื่อน
อะไร
เพื่อน
อะไรทางไหนทางไหน
เสียงมันมา
ไม่ใช่เสียงล็อก
หรือเสียงเพื่อนวะ
กูใช่กูใช่กูใช่หลังมึง
เจอกันที่ไหนดีเพื่อน
เจอที่ไหนไอ้เหี้ย
บูน
เจอที่นรกแล้วกันไอ้เหี้ยมึงจะโดน
สัตว์ ตรงนี้เลยอ่ะ
ตามมันอยู่มันอยู่ข้างหน้ากูนะมันอยู่ข้างหน้ากูนะ
ไอ้เหี้ยเหี้ยเหี้ย ไอ้สัตว์เอ้ย
ทำไมป้ารู้สึกป้าจะไม่รอดวะช่วยปะเนี่ยช่วยปะเนี่ย
มาแล้วมาแล้วช่วยช่วยอืม เอาสาเล่นดี